ขับรถบนไหล่ทางได้ไหมเพื่อนๆอาจจะเข้าใจผิดนะคะว่าขับรถบนไหล่ทางเนี่ยสามารถขับได้แต่ความจริงแล้วในทางกฎหมายไม่สามารถขับได้นะคะเพราะว่าตามบทนิยามที่ออมได้อธิบายไปเมื่อสักครู่จะเห็นว่าไหล่ทางเป็นทางที่ทำสำหรับให้คนเดินเท้าเดินนะคะดังนั้นเพื่อนๆก็ไม่สามารถขับรถบนไหล่ทางได้นะคะถ้าเพื่อนๆฝ่าฝืนอาจจะมีบท สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะ คลิปนี้ออมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องขับรถบนไหล่ทางมีความผิดหรือไม่ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ออมขอให้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเราด้วยนะคะ ค่ะ จากที่ออมได้เกริ่นมาต้นคลิปนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าไหล่ทางคืออะไร คือไหล่ทางเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนเดินเท้าเดินบนไหล่ทางนะคะ หรือว่าเอาไว้จอดรถฉุกเฉิน หรือว่ามีกรณีหรือเหตุอื่นๆที่เอาไว้ใช้ตรงไหล่ทาง อย่างเช่น เป็นทางพิเศษให้กับรถพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งที่ออมอธิบายไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือมาจากพระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตราหนึ่งร้อยสามนะคะสำหรับประเด็นเนื้อหาที่ว่าขับรถบนไหล่ทางได้ไหม เพื่อนๆอาจจะเข้าใจผิดนะคะว่าขับรถบนไหล่ทางเนี่ยสามารถขับได้ แต่ความจริงแล้วในทางกฎหมายไม่สามารถขับได้นะคะ เพราะว่าตามบทนิยามที่ออมได้อธิบายไปเมื่อสักครู่ จะเห็นว่าไหล่ทางเป็นทางที่ทำสำหรับให้คนเดินเท้าเดินนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆก็ไม่สามารถขับรถบนไหล่ทางได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆฝ่าฝืนอาจจะมีบทลงโทษตามกฎหมายนะคะ สรุปง่ายๆสั้นๆเลยนะคะว่าไหล่ทางมีไว้สำหรับให้คนเดินเท้าค่ะ ไม่ใช่มีไว้สำหรับเดินรถนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆยังฝ่าฝืนก็จะมีค่าปรับตามกฎหมายนะคะสำหรับคลิปนี้ออมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามพวกเราด้วยนะคะ หากมีข้อสงสัยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้นะคะ หรือเพื่อนๆสามารถโทรสอบถามมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้ค่ะ จะมีแอดมินคอยนัดวันเวลาปรึกษาให้ค่ะ แต่ขอบอกก่อนนะคะว่าจะมีค่าใช้จ่ายในการปรึกษาค่ะ ท้ายนี้ออมก็ขอฝากเพจ Modern Law Modern Law Academy และ Law Talk ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ออมก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ